ดูด้วย นี่ครับบุคคลหาตัวยาก นัดตั้งแต่สิบโมงมาเกือบมากี่โมงนะ เจ๊กมากี่โมงนะ
ไม่รู้ครับ
นัดกันไว้กี่โมง บุคคลหาตัวยากนะครับ วันนี้ล้างอ่างตัวแรง เอี่ยมเบ้าดูก่อนเช็คของก่อน
ใครล้างไว้ครับผมต้องมาเก็บงานละเอียดนะครับเนี่ย
ผมล้างไว้เด็
ล้างนี่ไม่ผ่านเลยพวกนี้เดี๋ยวจะปลดออกจากกองมรดกครับ
ผม ผมล้างไว้นะแต่เอกบอกไม่ผ่านมานั่งขัดสนิมใหม่หมดเลยเนี่ย ก็เสียหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาไปคว้าน
ควานก็ควาน
เดี๋ยวเขาก็มาล้างใหม่
ล้างอะไรครับ นอกสนิมในสนามครับไม่ต้องล้าง
นี่ ไอ้นี่ยังไม่ออกเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ออกครับ
นอกสนิมในสนาม
ครับอาทีร้อย
อาทิตย์ร้อย
ทำเดิมนะครับ อันนี้เขาทำเดิมครับ
อันนี้เราไปตรงรุ่นนะครับรุ่นอะไรนะรุ่นร้อย
สี่ร้อย
นี่ครับ อาร์ ที ร้อยของแท้นะครับแน่ เราจะไปรุ่นร้อย ร้อยแบบเดิมๆเลยนะ อาร์ ที ร้อยอ่ะ เครื่องช่างเท่นะ ปกติวิทน้ำอยู่ นี่กว่าจะได้ตัวมาล้างนี่ยากนะเนี่ย เทเอกมือระเบิดเนี่ย แล้วให้ล้างโครงไม่ได้ล้างเลย แต่เครื่องก็อาพับแล้วเกินมีอันนี้ข้างเดียวนี่
อะไร
เนี่ย สะพายก็ไม่ได้
ก็มันอ๋อใส่เครื่องตัดหญ้าไปแล้วเด็ก
ถอดหมดอะอะไรไม่ใช้ถอดหมด ไปไหนนะไปไหนนะ ไปเอามาด้วยนะหัวเขียวอะ ไม่เอี่ยมโบะเลย
อืม
ไม่ได้เสียเอกไม่เอี่ยมมาเนี่ย
ล้างจนมือเลือดไปแล้ว เหี้ยแข็งที่ผายวะ เครื่องไม่เคยแกะ
เมื่อเช้านี้ยกอันนี้ขึ้นคนเดียวแหละ
อะไร
เนี่ย
ทั้งโม่อะ
หิว เออหิวมายกบุ้ม <laughs> นั่นหนึ่งก็ไม่มา
มันเหลือแค่โม่อันเดียวเต็มที่ก็ปุ๋ยลูกไม่ถึงปุ๋ย
อืม ไม่ถึงนะดิ แต่ถ้าหนีบนิ้วอีกอะ
โม่ยี่สิบเจ็ด โม่ไปถึงยี่สิบเจ็ดด้วยโม่ยี่สิบสาม
กัดนิ้วอีกอะปัญหา วางได้นิ้วรองด้วยป๊าบ ที่หนึ่งส่งรูปอะไรมาเนี่ย
ตักหมดยังวะ
อ๋อส่งรูปมาแล้วบอกกินข้าวครับ
ทางไหนไปตักดิ
<laughs> จะหนึ่งจะหนึ่ง
หิวเนี่ยเฮ้ย น่าจะหมดแล้วบ่ายโมงแล้ว
อะไรวะ แล้วพูดแล้วมันไว้คนเมื่อกี้นะ บ่าวไทยบ้านเดอะซีรีส์อะ
ใส่ไปเอาของมานะ โอ้โหอ่างล้าวเลย
เออเลย
อืม
หลอกอีกแก เมื่อเช้านึกว่าจะดึงนี้ไม่ออกแล้ว
ดึงอะไร
ไอ้ปอกเนี่ย
มันไม่ออกไม่ได้ขูดอันนั้นออกก่อนเนี่ย
ก็มันไม่เคยเนี่ย
ไม่เกี่ยววะ
มัน มันไม่เคยถอดอ่ะ
ไม่เกี่ยววะ
ถอดไปแล้วลูกชิ้น แม่งกินมั้งเนี่ย
เกียร์เกียร์แม่งเกียร์
จะเจียอีกจะเจียอีก
หายแข็งยิบหาย เครื่องไม่เคย ผ่านการแกะ
ครั้งแรกครั้งแรกเปิดซิงเลยเนี่ย
ครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบปีที่แล้ว
เปิดซิงเลยเนี่ยอีกเครื่องเนี่ย อาทิร้อย เปิดซิงเลยแกะครั้งแรก อันนี้เป็นขอบไหนขอบปากเกนหรือไงวะ
นะ
เนี่ย
ตะเก็นนะเนี่ย
ใช่หรือ
เออมันทากาวมาโรงงานน่ะ หายได้ตั้งกี่ปีเครื่องอะ
แข็งปัง
แข็งเลยทุกของนี่ของนี่หลุดออกมาหมดเลย
เออ
ของนี่มันไออาร์ทีร้อยเดิมๆอ่ะ
อ๋อนี่ครับเดิมโรงงานเลยปลาเกมเดิมโรงงานเลยเนี่ย
อืม หายเครื่องสิบห้าปีสิบหกปีมั้งนี่
เปิดซิงอะ
อยู่หรือเปล่า
เปิดซิงเปิดซิง แข็งปากปลาเกน โอ้กาวมันแข็งปังเลยวะ
ต้องทากาวมาก่อน
อึด เล็บหักไปแล้วมั้ง โอ้โห นี่นะครับ ไปกินโรงงาน แข่งปั้งเลย กี่ปีนะ
มันสิบห้าปี
สิบห้าปีโดยประมาณนะ เครื่องตัวนี้นะ เจเอบอกสิบห้าปีนะครับแต่เป็นเครื่องของช่างเท่นะ ปกติวิทน้ำอยู่นะครับ ฟิตใหม่นะเครื่องตัวนี้นะ ฟิตใหม่
ติดน้ำ
นี่อะไร
นี่ของผม
อ๋อไม่ใช่ไงอ๋อนี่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  ของช่างเท่จะมอมมอมหน่อยนะ นี่ครับอะไร นานนานไม่นานน้ำมันเครื่องจับเป็นอันนี้เลยเป็นไข่เลย
ตาช้างครับมันตาช้าง
น้ำมันเครื่องตาช้าง อาทีร้อยอ่างเอวนะครับ
อันนู้นร้อยนะอันนู้น
อ๋อนู้นก็ร้อย
ร้อยอันนู้นรอผ่าตัด
อ๋อผ่าตัด ที่ไหนว่าอ่างเย็บคอ
ฮะ
อ่างเย็บเขาไปไหนล่ะ
อ่างเย็บนะ
อ่างเย็บอ่ะอ่างแตกเขาอ่ะที่เขาจะ
ยังไม่เย็บ
ที่เขาจะไปเย็บอ่ะ
เย็บนี่เอา นี่ใส่ของนี่
อ๋อ
นี่ใส่ย่ำหนา
เดี๋ยวเจียวเจียว มีข้อเหลือๆไหม
โอ้หรือ
อย่าไปทำอ่างแดงมั้งนี่ข้อข้อเหลือๆอะไรประมาณนั้น
มีครับร้านทรายเหลือเยอะ
เหลืออันนั้นเหลือหลายเลยไง
เหลือเยอะครับ
เหลือเยอะเลยนะ
ใครสนใจติดต่อได้
สามสามพันเท่าไหร่ สามพันเจ็ด
สามทรายครับ
สามพันเท่าไหร่
บอกราคาไม่ได้ครับแล้วแต่คนซื้อ
อ๋อแล้วแต่คนซื้อนะแต่อย่างน้อยๆกำตังไปสี่พันมีทอน
ครับมีทอน
เหลือแน่ร้านสายอ่ะ
เหลือเยอะด้วย
เหลือเยอะด้วย นี่ผู้คนหาตัวยาก